หลังจากคลิปก่อนหน้านี้ที่ได้มีการสอบถามไปยังเพื่อน FC นะครับ เรื่องการหย่านมลูกวัว ก็มีเพื่อน บางคนนะครับ แนะนำว่าให้ซื้อห่วงยานมมา ผมก็เลยจัดมาแล้วครับพี่น้องครับ ซื้อมาในอินเทอร์เน็ตนี่แหละออนไลน์อันละ 70 บาทรวมส่ง เท่าที่ดูก็ มันแข็งพอสมควรนะ ที่แรกนึกเป็นซิลิโคนมันแข็งแล้วก็แหลม คิดว่าถ้าหล่นและเหยียบเท้าน่าจะได้เลือดเหมือนกัน ก็เดี๋ยวลองดูนะครับว่าจะได้ผลเป็นยังไงบ้าง ใส่ยากใส่เย็นใส่ง่ายปานใดเดี๋ยวไปดูกันเลยครับ ลองดูนะครับลองดูนะครับ ต้อง หลอกล่อกันนิดนึงหลอกล่อกันนิดนึง รู้สึกว่าจะไม่ยอมให้ใส่ง่ายๆนะพอเห็นสีเหลืองๆนี้เขา เหมือนเขารู้นะเหมือนเขารู้ว่าจะ อดนมแล้วที่ตัดสินใจที่จะใช้ห่วงยางนมนี้เพราะว่าเขา11 เดือนแล้ว ยังไม่ยอมเลิกกินนมแม่มันก็ไม่ถีบนะก็ให้กินนมปกติแล้วแม่เขาท้องอยู่แม่เขาท้องนี่จะเข้า7 เดือนแล้วก็เลยต้องตัดสินใจ ใส่ห่วงยานมเพราะว่าเขาเริ่มผอมแล้ว แม่เขาเริ่มผอม ต้องหลอกล่อกันนิดนึงไม่ยอมไม่ยอมนะให้ใส่เดี๋ยวคงต้องมัดเชือกนะต้องมัดเชือกแล้วก็ลองข่มขืนใส่ดู เอาละใส่เรียบร้อยแล้ว ก็ลองปล่อยมากินหญ้านะ รู้สึกว่าจะกินได้ตามปกตินะแต่ว่าก็คงจะลำบากนิดนึง แต่เรื่องกินนมนั้นยังไม่รู้นะเขาจะกินได้หรือเปล่าเดี๋ยวต้อง ไปรอดูอีกทีว่า สังเกตดูว่าเวลาเขากินนมเนี่ยมันจะกินได้ไหมกินยากไหม แต่ห่วงนี่ค่อนข้างแหลมนะ ค่อนข้างแหลมคิดว่าอาจจะได้ผลระดับหนึ่ง แต่ก็ไม่รู้ว่าจะหลุดหรือเปล่า เพราะว่า ไอ้ ห่วงตัวนี้มันจะมีตัวหมุนเกลียวรัดให้ ตัวห่วงเนี่ย แน่น ชิดกับ ตัวจมูกอีกทีหนึ่ง แต่ว่าพอใส่ได้พักเดียว รู้สึกว่าน็อตตัวล็อกอ่ะ มันหลุดหายไปยังหาไม่เจอ ก็เลย ปล่อยไว้อย่างนี้ไม่รู้จะหลุดหรือเปล่า แต่มันก็ดูแล้วก็แน่นพอสมควรอยู่เขากินหญ้าได้ปกตินะ
ไหนดูดิ
กินหญ้าได้อาจจะยากนิดนึงลำบากนิดนึง ก็เดี๋ยวมารอดูกันว่า ผลจะเป็นยังไงนะครับ มาเดี๋ยวขอดูหน่อยเป็นไง นี่ ห่วงไอตัวเกลียวล็อก ที่เวลาหมุนแล้วให้มันหนีบกับตัวจมูกอ่ะ มันรู้สึกว่า มันหลุดหายไป เราก็ใส่คาไว้งี้แหละ ไม่รู้จะหลุดหรือเปล่านะ ก็ยังไม่หลุดก็ยังกินหญ้าได้แต่ระยะยาวก็ไม่แน่เหมือนกันเดี๋ยว จะมาดูผล นะครับวันหลังจะมาอัปเดตให้ดูอีกทีว่าผลของการหย่านมด้วยการใส่ห่วงเป็นยังไง คลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ